พี่หลามพี่เอนะครับอยู่ในบูธของWULING
ครับ ครับ
ในงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบ นี้นะครับ
ครับ
กับรถคันที่ผมชอบมากที่สุด แล้วผมจะซื้อเป็นคนแรก
วู่วามฮะเขาเรียกคำว่าวู่วามเนี่ย
เมื่อ เป็นรถWULINGที่ผมต้องวู่วามอย่างแน่นอน นี่คือ WULING MINI EV โอ้โห คุณผู้ชม เปิดประทุนคันไซส์เล็ก น่ารักสุดๆ
รถเปิดประทุนนะ เปิดให้เห็นเลยว่าเปิดจริง
ขอเข้าไปนั่งหน่อยได้ไหม
อ่ะเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้น
นี่ประตูประตูไร้กรอบด้วยเนี่ยพอเป็นพอเป็นเปิดประทุนไงใช่ไหม
อ่ะฮะ เปิดประทุนนะเปิดประทุน
เปิดประทุนต้องเป็นประตูไร้กรอบ
อ่ะ เรามายืนคุยกันในลักษณะของรถเปิดประทุนนะไม่ต้องกลัวหลังคาบัง
มันดีมากเลยมันดีมากคุณผู้ชม มันคือในเมืองนอกนะครับ เขาบอกว่านี่คือรถเปิดประทุนที่ราคาถูกที่สุดในโลก ถ้าคุณอยากได้รถเปิดประทุน มีรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นที่ราคาดีที่สุด รอมาขายเมืองไทยเมื่อไหร่ ผมจะซื้อเป็นคนแรก ผมจะไปจองกับทางWULINGไว้เลยว่า ผมขอคันแรกรับรถคนแรกผมซื้อแน่นอนนะฮะ
ก็เลย เห็นไหมคุณผู้ชมผมพูดแล้วประโยคสั้นๆเลยเป็นวู่วาม
ขอ ขอยกเลิกความเป็นคนสันดาปสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ชอบมากอ่ะ มันเล็กกระทัดรัดน่ารัก ผมว่าตัว base ตัวถังเนี่ย มันมาทรงเดียวกันกับWULING Air EV
ใช่
ใช้ base ตัวถังเดียวกัน
ใช่ครับ
มิติตัวถังนี้ใกล้เคียงกันมาก
ใช่ฮะ
เพียงแต่ว่าเขามาทำเป็น cabriolet นะครับ แล้วก็เนี่ย โอ้โห เปิดเปิดประทุนพี่ว่าเป็นไฟฟ้าหรือเป็น manual
เท่าที่ผมดูเนี่ย แนวโน้มน่าจะน่าน่าจะไฟฟ้านะฮะมีสวิตช์อยู่
ไฟฟ้าไฟฟ้าเนี่ยมีปุ่มอยู่ตรงนี้
น่ามีสวิตช์อยู่
กดเลย ลองกดดูไหม
ลองดูถ้าเขากดเขาไม่ได้ว่าอะไรกดได้แต่รีโมทไม่มี
กด กดแล้วได้ไหม ไม่รู้อะ
ไม่ได้หรอกเพราะรีโมทไม่มี
ทำงานไหม
ไม่ทำงานไม่มีรีโมท
ไม่ทำงาน <laughs> เขาเปิดไปแล้ว
ไม่มีกุญแจ
น่ารักมากอ่ะ ชอบมากเลยโอ้โหแล้วดูสีสันสวยงามนะครับ
เมื่อกี้ไปอ่านสเปคมาเขาบอกวิ่งได้สูงความเร็วสูงสุดคือร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ่าตามตามหลักการของWULINGอ่ะคือเขาจะทำรถคันเล็กๆเป็นรถไฟฟ้า
เป็นรถเมืองเขาใช้คำนี้ว่ารถเมือง
อ่า มอเตอร์ก็แบบสามสิบกว่าแรงม้านะฮะไม่ต้องเยอะแบตเตอรี่สักยี่สิบหกกิโลวัตต์
ยี่สิบกิโลวัตต์ครับ
แล้วก็ชาร์จ เอ ซี อย่างเดียววิ่งได้ระยะทางสักประมาณสองร้อยแปดสิบกิโลเมตรอะไรเงี้ยแค่นี้พอแล้วเราเอาไว้วิ่งในเมืองเอาไว้วิ่งส่งลูกไปโรงเรียนขับไปห้าง
เดี๋ยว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 ลูกอะแฝดไม่ใช่เหรอ
เออแล้วลูกแฝดแต่ลูกแฝดต้องนั่งซ้อนกันเพราะว่ามีลูกสองคนนั่งได้แค่สองที่
คือคำถามแย้งตัวเองครับบอกขับบอกเลยซื้อไว้เหมาะไว้ส่งลูกไปโรงเรียนลูกไปยังไง
มีคน มีคนแย้งผมบอกว่าถ้ารุ่นนี้มาเมืองไทยแล้วกลายเป็นพวงมาลัยซ้ายขับได้ไหมผมจะบอกเลยคนที่ไม่เคยขับพวงมาลัยซ้ายคุณจะกลัวว่าคุณจะขับไม่ได้ขับได้ครับพวงมาลัยซ้ายนี่ขับแล้วเหมือนพวงมาลัยขวาเป๊ะเลยคุณจะไม่รู้สึกแปลกแตกต่างเลยมีปัญหาเดียวตอนยื่นจ่ายเงินทางด่วน
ถึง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 เอื้อมหน่อยเอื้อมหน่อยเอื้อมหน่อยเอื้อมนิดนึง
<laughs> ต้องมีตะกร้า ต้องมีตะกร้าใส่เงินทางด่วนหรือไม่ก็มี Easy Pass
ไม่ฮะทางด่วนอ่ะผมบอกแล้วครับจากประสบการณ์ตอนนี้การใช้งานในเมืองเนี่ยวันนี้รถเมืองนะฮะทางด่วนไม่ใช่ปัญหาครับไอ้ที่จอดรถรับบัตรอะฮะรับเนี่ยไอ้เครื่องไอ้เครื่องที่ต้องเอามือไปกดแล้วยืนดึงบัตรออกมาฮะ
<laughs> ฮะ ครับ รับบัตร รับบัตรเข้าห้าง รับบัตรเข้าห้างไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่เดินมาให้เรา
ลำลำพังเนี่ยปัจจุบันเจอรถสูงกับรถเตี้ยเนี่ยก็กดลำบากแล้วแล้วอย่างเงี้ยทำไง
ผมชอบมาก ต่อให้มันมาเป็นพวงมาลัยซ้ายผมก็ซื้อ
ถ้าหน้าปัดลองเปิดประตูดูครับจะเห็นหน้าปัดเนี่ยมันมันเขาเรียกว่ามันมันมีไฟบอกสถานะด้วยอ่ะ
ครับ
เนี่ยนะบอกเลยว่าเป็นรูปรถแล้วเปิดประตูฝั่งไหนอยู่หน้าปัดเท่เท่เท่
นี่นะฮะเรามาดูช่วงท้ายเขา แล้วดูความสูงของเขาสิครับคุณผู้ชม นี่คือรถคันเล็กๆนะ แต่สูงนะ โอ้โห ดูความสูงนี่เกือบจะเท่ายอดอกผมอยู่แล้ว
คือ คือจะบอกครับพี่หลามครับสิ่งแรกที่เห็นเนี่ย ในเวอร์ชันนี้ผมนึกถึงรถ
ครับ
เอส ยู วี คันคันแรกที่ผมนึกเลย
รุ่นไหน
คือ Land Rover
อ่า
Land Rover เขาจะมีรถ เอส ยู วี อยู่รุ่นหนึ่งที่เป็นเปิดประทุนซึ่งผมก็เคยถามว่าใครวะซื้อรถเปิดประทุน เป็นรถ เอส ยู วี จะไปใช้คือคือนั่นนั่นคือความคิดแวบแรกที่เห็นนะพอมาเห็นพระเอกเราคันนี้เหมือนกันนะสูงเหมือนกันเลย
<laughs> อ่า ทรงเดียวกัน
<laughs> สูงเหมือน เอส ยู วี เปิดประทุนเลย
คือวูหลิงเนี่ยเขาทรงสูงตั้งแต่ตัว Air อี วี แล้ว Air อี
อ่า
วี เนี่ยนั่งมาเนี่ยนั่งอยู่ในรถเนี่ยนั่งเป็นคนขับเนี่ยความสูงของเราเนี่ยระดับเดียวกันกับ
ครับ
Ford Ranger เลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นตัวนี้นั่งสูงนะฮะเป็นรถชั้นสูงสำหรับคนชั้นสูง
อ่า ครับ
<laughs> แถมท้ายให้นิดนึงในคลิปนี้นะฮะตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขามาขายจริงเดี๋ยวเราต้องไปสืบถามทางวูหลิงนะครับว่าเขาจะมาขายเมื่อไหร่นะครับแต่วันนี้เอามาจอดโชว์ก่อนแถมท้ายให้ด้านหลังนี่เดินทะลุมาเลยมาดูนี่ตัวแต่งของวูหลิง Air อี
ผ่านผ่านผ่าน
วี ตัวนี้ตัวนี้เรียกว่าสปอร์ตยี่นี่นะฮะทรงสวยมาก
ดูดูความสวยดูความสวยดูมี
ทรงซิ่งมาก
ซิ่งสปอร์ต
ถ้าเป็นผมนะผมจะใส่ชุดโป่งตรงนี้เป็น wide body
ครับ ครับ
อ่าแต่ตัวนี้ไม่รู้ทำขายหรือเปล่าอาจจะแต่งโชว์เฉยๆ
แต่งโชว์ก่อนก็เป็นไอเดียไงเป็นไอเดียว่าคุณสามารถแต่ง
แต่งโชว์ ใช่ นี่
สไตล์สปอร์ตอย่างนี้
คุณดูสปอยเลอร์ท้ายเป็นไง เก๋ไก่นะเก๋ไก่นะทรงสวยนะ
ผมผมนึกนึกนึกถึงอะไรป่ะ
อะ
ผมนึกถึงที่เมื่อก่อนเขาชอบมีคนแกล้งอ่ะไอ้สปอยเลอร์จิ๋วที่ก็ถ่ายซูมใกล้ๆแล้วดึงภาพออกอ่ะ
อะไรฮะ ใช่ใช่
มันดูอันน่ารักมันดูอันน่ารัก
แบบนี้เลย ใน Facebook Group เนี่ยนะฮะในกลุ่ม WULING Air อี วี Thailand เนี่ยนะฮะคนแต่งรถเยอะมากนะ
อ่า ครับ
เนี่ยมาดูได้แวะมาดูที่งาน Motor Expo นะครับมาดูตัววูหลิง
มาดูคอนเซปต์การแต่ง
สปอร์ตี้ตัวนี้สปอร์ตยี่หรือสปอร์ตี้ก็ไม่รู้
อ่า
<laughs> น่ารักดีนะครับล้อใหญ่ด้วยนี่เป็นไงล้อสิบสี่มั้งตัวนี้สิบสี่หรือสิบห้าดูก่อนดูขนาดยางก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องดูขนาดยาง
สิบสี่ สิบสี่ตัวนี้ล้อสิบสี่ล้อแม็กจริงๆอ่ะวูหลิงอ่ะใส่ล้อสิบห้า
อืม ครับ
ไม่สวย ใหญ่ไป
ใหญ่ไปมัน
ใส่สิบสี่กับยางเบอร์นี้กำลังสวยเลยนะครับเดี๋ยวดูเบอร์ยางให้เบอร์ยางเท่าไหร่นะ
นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ น่าจะหนึ่งหกห้า
หนึ่งหกหนึ่งห้าห้าห้าสิบ
ใช่ไหม อ่าไหมที่รู้
หนึ่งห้าห้าห้าสิบ อาร์ สิบสี่
ที่ที่รู้นี่เพราะอะไรครับพี่หลามจะบอกว่าพี่หลามผมเป็นแฟนพันธุ์แท้รถเคคาญี่ปุ่น
อ่า
เคคาญี่ปุ่นใส่ไซส์ประมาณนี้
ใส่ยางเบอร์นี้
ใส่ยางงี้ถึงเมื่อกี้ถึงเดาไซส์เลยว่าประมาณหนึ่งห้าหนึ่งหกห้าประมาณนี้แถบเนี้ย
ใช่ นี่สวยเลยนะครับแวะมาดูนะครับที่
ครับ
บูธของวูหลิงครับ
ผู้หลิงครับ